ไม่ต้องลุ้นคู่รักดาราดัง ยืนยันไม่อยากมีลูกจะใช้ชีวิตสนุกกันสองคน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักสวยหล่อเหมาะสมสุดๆ ระหว่าง พีเค-ปิยะวัฒน์ เข็มเพชร และโยเกิร์ต-ณัฐฐชาบุญประชม ทั้งคู่จัดงานฉลองมงคลสมรสกันไปแล้ว เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกสาม ที่ผ่านมา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้อง คนดังในวงการ และครอบครัวเป็นสักขีพยาน นับว่าทั้งคู่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่มีข่าวเสียหายเลย รักมั่นคงมาโดยตลอด และเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมที่พากันไปเที่ยวทั้งต่างจังหวัดและต่างประเทศ รักกันดีขนาดนี้ หลายคนก็ยังคงลุ้นให้ทั้งคู่มีทายาท ล่าสุดหนุ่มพีเคยืนยันอีกครั้งค่ะว่า ขอยืนยันหนักแน่นว่าไม่อยากมีลูก แม้จะมีคนเชียร์หลายคนเชียร์อยากให้มีลูกก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขามีความคิดเหมือนกันว่าไม่อยากมี อยากทำงานเก็บตังค์แล้วไปเที่ยวรอบโลก กินร้านไหนก็ได้ แล้วกลับมาทำงาน เราใช้ชีวิตสนุกกันสองคน